ครับ ซี เอฟ เอ้ย เอฟ ซี โอ้โห วันนี้เราพามาที่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ <laughs> สวนปาล์มวันนี้โปรแคปเรานี่อาละวาดในปาล์มนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในให้ เอฟ ซี เห็นต้นหน่อย นี่อาจารย์ชาพาลุยอีกแล้วเนี่ย เมื่อกี้เราเราไปดูลูกมาสวยมาก
มายิ้มอยู่แล้วเมื่อกี้ มายิ้มอยู่แล้ว
แถวหน้าจริงๆนี่แถวหัวแถวของแท้นะ
อ่า
โอเค
หัวแถวพามาสวนปาล์มอีกแล้ว
ส่วนปาล์มอีก
ถูกใจ
โปรเจกต์
สบายใจแล้วเรื่องทุเรียน
เรื่องทุเรียนสบายใจนะสิเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังกัน
อืมอืม
ทีนี้มาเรื่องปาล์มยังไงดีพี่ทิพย์เราราคามันดีหรือไงจะบำรุงหรือไง
ค่ะ เอ่อราคาปาล์มก็ดีค่ะช่วงนี้หกบาทสามสิบตังค์
อ๋อ
อืม
เจ้าของร้านด้วย
อ่า <laughs> เจ้าของร้านด้วย
เป็นเจ้าของร้านด้วย ก็เลย
มีแมคโครด้วย
แต่ว่าเห็น
แมคโครด้วย
<laughs> แต่ว่าไอซึ่งในโปรแคปเนี่ยมันมีโบรอนซึ่งมันมีใช่มันมันมีความจำเป็นกับปาล์ม
ปาล์มมันชอบ อ่า
ปาล์มน้ำมันในการ
กำมะถัน
สร้างลูกอ่ะ
อ่า
อืม
ก็คือในในโปรแคปแบบพี่ทิพย์เขาจะมีแคลเซียมโบรอนก่อนนะ
ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
แคลเซียมโบรอน
ค่ะ
แล้วก็แมกนีเซียมกำมะถัน
อ่า
ซึ่งผลปาล์มมันใช้ตัวกำมะถันในการ
อ่า
สร้างน้ำมัน
ค่ะ
เออคือเหมือนว่าเอนไซม์มันเยอะขึ้นก็น้ำมันจะเยอะขึ้น
อืม อืมอืม อืม
ทีนี้พอน้ำมันเยอะขึ้นลูกมันจะใหญ่ขึ้นนะปาล์มเนี่ย
น้ำหนักดี
น้ำหนักดีแล้วการใส่แคลเซียมโบรอนเนี่ยมันก็ทำให้อาหารเนี่ยขึ้นถึง
อืม อืม อืม
ใบแล้วก็ถึงช่อถึงช่อถึง
อืมใช่
ถึงอะไรทลาย
ใช่
ของปาล์ม
ใช่ใช่
ทำให้ปาล์มเนี่ยไม่ไม่ค่อยขาดคอ
อืมใช่
ถ้าเรามีการดูแลต่อเนื่อง
นั่นแหละที่ชาวสวนต้องการชาวสวนปาล์มต้องการ
ชาวสวนปาล์ม
อยากให้มันไอมีดอกออกมาต่อเนื่อง
อ่ามัน
อ่าเพราะถ้าช่วงขาดคอนี้จะ
ขาดเงินด้วยแล้ว
จัดขาดเงินด้วย <laughs> เจ้าของไม่สบายใจ
ขาดใจด้วย
สำคัญตรงนั้น
ใช่ใช่
บางบางทีคือจังหวะมันช็อตช็อตกันไปไม่ได้บำรุงดอกก็ไม่ออกต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอฟ ซี แต่ตอนนี้ชาวสวนเริ่มมีกำลัง
ใช่
จากราคาปาล์มที่ดีขึ้นก็ต้องบำรุงต่อเนื่องอัดต่อเนื่อง
ราคาปาล์มก็ดี ใช่เลยใช่แต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยได้ต่อเนื่องมันเราก็ได้ผลผลิตเราก็ต่อเนื่องอืม
อืม ใช่ นะแล้วโปรแกรมของเราเนี่ยใส่อะไรบ้างพี่ทิพย์
เอ่อที่ใช้อยู่ก็จะเป็นปุ๋ยปุ๋ยสูตรอ่าหามหัวหามท้าย
อ๋อ
อยู่
อ่าอ่า
ใส่กันสามเดือนครั้ง
อืม
แต่ก็เอ่อผลที่ได้ก็ยังไม่ยังไม่พอใจมันยังมีช่วงขาดคออ่ะ
อืม
ขาดลูกอ่ะอืม
ก็คือยังไม่น่าพอใจแหละว่างั้นเถอะผลผลิตปาล์ม
ใช่ใช่ คือคือมันต้องเหมือนสมมติว่าพอเราตัดชุดเนี้ยมันจะต้องมีชุดหลังทยอยออกมาแต่บางทีตอนเราตัดตอนเราตัดชุดที่ว่ากำลังกำลังสุกเนี่ย
อ่า
ชุดหลังมันไม่มี
มันเงียบเงียบนะ
<laughs> แล้วเราก็เห็นทันทีว่าเออแล้วรอบต่อไปเราจะตัดอะไรมัน มีแต่ทลายผู้
ใช่ไหมอาจารย์ชานี่ก็มีปาล์มเหมือนกัน
อ่าใช่ อืม
มีของอาสาว
ของอาสาว
ที่ที่ว่าเริ่มเอาไปใส่แล้ว
ของอา
อ่าของของญาติกันเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
เป็นน้องของแม่นี่แหละ
อืม
อ๋ออยู่ในกลุ่ม
อ่า
ดูแลให้
กลุ่มเดียวกันนี้
ค่ะกลุ่มเดียวกัน
เราเริ่มใช้
รับเหมา รับเหมา
รับเหมา
เหรอเราเราเริ่มเอาซานโฮไปลงอะไรบ้างแล้วนี่
ค่ะ
สิบสองหกสิบสอง
ของอาจารย์ชานำไปก่อนเพื่อนเลย
แล้วก็โปร
ใช่
สิงห์ใหญ่สิบสอง หกสิบสอง เอฟ ซี
อ่าแล้วก็โปรแคปยังยังต้องขออนุญาตก่อน
โปร โปรแคป อืม
อ๋อโปรแคปรอคิวอยู่นะ
อืม
รอคิวอยู่ครับผม
อืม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 
แล้วของพี่ทิพย์ล่ะลงอะไรไปบ้างแล้ว
ของพี่ทิพย์ใส่ปุ๋ยสูตรหามหัวหามท้ายไปแล้วเดือนที่แล้วค่ะ
เอาใส่ไปก่อนแล้วเดือนที่แล้วอ่ะ
แล้วพี่ทิพย์ก็เห็นมันมี แคลเซียมโบรอนมี
โปรแคป อืม
อืม
โปรแคป
อืม
ในโปรแคปเนี่ยมันก็มีพวก
มีแคลเซียมโบรอนด้วย
อะไรนะตัว
กำมะถัน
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 แล้วก็อีกตัวไงโบเออโบรอนนั่นแหละโบรอนที่มันจำเป็นต่อต่อปาล์ม
อ่าโบรอน อ่า
เพราะว่าเหมือนเกษตรไอชาวสวนปาล์มเนี่ยบางทีถึงขนาดที่ว่าไปซื้อโบรอนผงอ่ะเอาเอามาใส่
อ่าโบรอนเดี่ยวนะโปรติบอนะ
อ่าโบรอนเดียวใช่ใช่โบรอนเดียว
เขาเข้าซอยไหนซอยนี้ไหม
ไปนี้เลยค่ะ
อ๋ออ่าให้เขานำไปก่อนเลย
อ่า ไปซอยนู้นก่อน เอานี้ก่อนก็ได้อ่ะตรงนี้ อืม
เอฟ ซี อันนี้ก็ประมาณ กิโลได้ไหม นะ ให้อาจารย์รออาจารย์ชาลองใส่ให้ดูประมาณ
อืม อืม
มันจะได้กว้างประมาณไหนนะ
อืม
ลมดี
โล่งใช่ไหม
ประมาณพี่วะ
อันนั้นก็น่าจะเกือบโลได้
ค่ะ
ต้องมีสามถึงสี่โลอ่ะต้องเกินสามหน่อยถึงจะทั่ว
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ากำลังดีอ่ะห้า นี่ผมแล้ว
สักโลสามโลสี่โล
กิโลไหม เกือบเกือบโลอยู่นะ เกือบเกือบโล เนี่ยอาจารย์ อืมโอ้ลมโอ้
ลม มันหันไปทางไหนมันเหมือนตามเลย อืม
หมดแล้ว
ได้ไหม สัก
อืม
ขับรถดี น้ำ
สามโล ใช่ไหม
กลับไปไหม สี่ก็ได้ สี่ เห็นไหมนี่มันจะกว้างอยู่แบบนี้
จะอะไรของเล่นแล้ว
สี่ร้อยเจ็ดสิบต้นปีหนึ่งตอนที่ที่ได้อยู่ห้าแสนแต่ว่าเราเราเอาน้ำหนักไงเราราคาไม่ได้เพราะราคามันมันอ่า
เออใช่ ก่อนน้ำหนัก
ใช่
กี่ตันอยู่ที่
ใช่ เออร้อยสิบสามตันปีนึง สี่ร้อยเจ็ดสิบตัน อืม แต่มันยังมีช่วงคาดคอไงเออ
แม่นี่
ถ้าเกิดว่าไม่คาดคอคือปั๊มนี้
ไม่ได้เรื่อยๆ
ใช่
ตัวห้าบาทอยู่ได้
อยู่ได้ อยู่ได้ นี่ราคาดีตอนนี้หกบาทสามอืม แต่ช่วงที่ปาล์มขาดคอราคาจะขึ้น
สิบบาท
พอปาล์มเยอะๆราคาจะลง <laughs> อ่าแต่ถ้าเราทำให้ ลูกดก อ่าลูกโตดกน้ำมันเยอะเราจะได้น้ำหนัก อ่า เพราะยังไงเราก็ใส่ปุ๋ยอยู่แล้วเราก็เอาปุ๋ยที่ว่าปาล์มชอบเลยมาใส่ ตอนแรกแม่ก็จะไปเอาขี้ไก่มาใส่บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาแล้วขี้ไก่เอาไว้นี่ดีกว่า เออ
บ้านเราเว้ย
ใช่ใช่ปกติ
บ้านเราที่เคยนะ
อ่าพอแกเอาปุ๋ยสูตรเสร็จเนี่ยแกจะตามด้วยขี้ไก่ปกติ
ที่ไกลกัน
อ่าก็เลยรอบนี้ เจอโปรแคปเอาโปรแคปลงดีกว่า
ฝาก เอฟ ซี หน่อย ช่วงนี้บำรุงปาล์มเรามีของดีแล้วตอนนี้อะไรบ้าง
ค่ะก็เอ่อตอนนี้พี่ทิพย์ก็มาเจอโปรแคปซึ่งในโปรแคปเนี่ยเอ่อมันมีธาตุอาหารรองที่มีความจำเป็นในการผลิตลูกสร้าง
สร้างดอก
สร้างดอก
สร้างช่อดอก
ค่ะ
แล้วก็ให้น้ำหนักของปาล์มดี
อ่า ค่ะให้น้ำน้ำมันน้ำมันน้ำมันดี
น้ำมันดีลูกใหญ่
อ่าลูกใหญ่มันจะได้น้ำหนัก
ทลายใหญ่น้ำหนักดีนะ
ค่ะ
เอฟ ซี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ตัวโปรแคปเขาจะมีแคลเซียมโบรอน
แคลเซียมโบรอน
แมกนีเซียมกำมะถัน
แมกนีเซียมกำมะถันค่ะ
อ่าก็เป็นธาตุอาหารที่จำเป็นในการผลิตปาล์มให้ได้ในคุณภาพ
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
นะรวมถึงเดี๋ยวจะมีปุ๋ยสิงห์ใหญ่ สิบสอง หกสิบสอง ในฤดูหน้า
ใช่ค่ะ ไม่ไม่ก็เดี๋ยวอีกสองเดือนใส่อีกสองเดือนตามสิบสองหกสิบสองสิงห์ใหญ่เลย
อ๋อ อ๋อ
เพราะมันถึงรอบใส่ปุ๋ยเพราะที่สวนจะใส่สามเดือนครั้ง
อืมอืม
สามเดือนใส่ครั้ง
แสดงว่าเดี๋ยวอีกสองเดือนพี่ทิพย์จะใส่ตัวสิงห์ใหญ่สิบสองหกสิบสองตามเลยอืม
ถูกค่ะใช่ใช่ใช่
เรียกว่าทางดินก็เต็มแล้ว
เพราะเพราะเพราะก่อนหน้านี้เพิ่งใส่ไปเดือนหนึ่งอ่ามันยังไม่ถึงรอบใส่
อ่าอ่า ใส่ตัวเดิมไปอยู่ก่อนแล้วก่อนจะมาเจอตัวนี้นะ
อ่าใช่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 
อ่ะเอฟ ซี เดี๋ยวฝากติดตามปาล์มสวนพี่ทิพย์ด้วยนะเห็นว่ามีหลายสวนที่เอาไปใช้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ติดตาม
แล้วก็นี้อีกแปลงหนึ่งของแม่แล้วก็อีกแปลงของลูกค้า
อืม
ค่ะ เพราะเขาฝากดูแลด้วยเหมือนเราใส่อะไรเขาเขาใส่ตาม
อ่าเขาก็อยากได้น้ำหนักดีเหมือนเรานะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เอฟ ซี
เมื่อกี้โทรคุยโทรคุยเสร็จเขาโอนตังมาเลย
ฮะนะ
<laughs> พร้อมค่าใส่
พร้อมค่าใส่เรียบร้อยนี่ค่าใส่เรา
<laughs> ใช่
วุ่นวายเดินอยู่ตอนนี้นะ
ใช่
เอฟ ซี เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศให้ เอฟ ซี ดูนะให้พี่ทิพย์ฝากเบอร์หน่อย
<laughs> อ่าค่ะ
ที่ใครอยากอยากได้คำแนะนำพวกนี้ใช้สินค้าซันโฮให้ติดต่อพี่ทิพย์ตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ ถ้าใครอยากจะได้สินค้าที่มีธาตุอาหารรองที่จำที่
อืม
มีความจำเป็นของปาล์มนะคะ
อืม
ก็ติดต่อเบอร์พี่ทิพย์ได้เลยนะคะศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง สี่
อืม
ค่ะโทรมาได้ตลอดเวลาเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยเอฟ
ยี่สิบห้าชั่วโมง
ซีจัดไป
โอเค
โอเคนะติดตามพี่ทิพย์คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
จัดไป ค่ะ
เยี่ยมก็เห็นว่าเราไปลารับซื้อด้วย
ใช่ค่ะมีร้านรับซื้อปาล์มด้วย
อ๋อพี่
ค่ะ
อ่าพี่ทิพย์แนะนำหน่อยทั้งทั้งเรื่องการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลานเราอยู่ตรงไหนครับ
อืม อืมค่ะในเรื่องผลผลิตอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีผลผลิตปาล์มที่มีคุณภาพ
อืม
บริษัทที่รับซื้อก็ชอบอ่าเพราะว่าปริมาณน้ำมันมากเนี่ยบริษัทเขาก็ชอบ
อ๋อ เขาชอบสี่เปอร์เซ็นต์น้ำมันสูงไง
ปาล์มคุณภาพ ใช่ใช่ค่ะ
เอฟซี
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ร้านก็รับซื้อปาล์มน้ำมันนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดอยากจะมาจำหน่ายที่ร้านก็โทรติดต่อกันเข้ามาได้เลย
อืม
ค่ะ
ลานอยู่บริเวณไหนพี่
บริเวณสักแก้วตำบลสักแก้วอำเภอท่าศาลา
ตำบลสระแก้ว อ๋อหรือโทรมาก็ได้ถามทาง
ค่ะ โทรมาก็ได้โทรมาก็ได้
เบอร์ไหนครับถามทางเรา
ทำทางก็เบอร์ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า หก สอง สี่
อ๋อก็เบอร์เดิม
ค่ะเบอร์เดิม
เอฟ ซี ที่เป็นชาวสวนปาล์มอยู่ใกล้ๆโซนนี้ท่าศาลาอะไรพวกนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากขายปาล์มให้กับลานพิทิพย์ก็มาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรืออยากจะมาเอาสินค้าไปใช้แบบนี้
ถ้า ได้เลยได้เลย
ก็มาที่มาที่ร้านพี่ทิพย์จบเลย
ค่ะมาที่ร้านอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมก็มาโทรมาถาม
อ๋อ
โทรมาถามข้อมูล
อ่า
สินค้าได้เลยค่ะ
ครบจบที่ร้านเรา
ใช่ค่ะถ้าใครไม่มีพนักงานตัดก็มีทีมรับจ้างตัด
อ๋อนี่
ปาล์มให้ด้วย ขนออกในสวนมาขายให้ด้วย
โอ้ครบวงจรนะ
<laughs> ครบวงจร
รีบโทรสิครับรออะไรครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
<laughs>
โอเคนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบาย
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ